เฮ้ย ทำอะไรวะกลางวันแสกๆ
ขอตังค์หน่อยนะคะ ช่วยทำบุญทำทานให้คนพิการหน่อยนะคะ พี่คะ ช่วยทำบุญทำทานหน่อยนะคะ พี่คะทำบุญทำทานหน่อยนะคะ
เฮ้ย หน้าตาก็สวยนะ แต่มาเป็นขอทานเนี่ยนะ น่าเสียดายว่ะ เออน้องครับ ทำไมน้องไม่ไปหางานทำล่ะครับ
หนูก็อยากไปหางานทำนะคะพี่ แต่ขาหนูเป็นแบบเนี้ย ใครจะรับหนูเข้าทำงานล่ะคะ พี่ช่วยทำบุญทำทานให้หนูหน่อยนะคะ อีกอย่างอ่ะหนูมีน้องชายที่ต้องเลี้ยงด้วย แล้ววันเนี้ย หนูก็ยังไม่ได้กินข้าวเลย ช่วยหนูหน่อยนะคะ
น่าสงสารจริง
ขอบคุณค่ะ ขอให้เจริญเจริญนะคะพี่ชาย ช่วยทำบุญทำทานหน่อยนะคะ ทำบุญให้คนพิการหน่อยนะคะ ช่วยทำบุญกันหน่อยค่ะ ช่วยเหลือคนพิการหน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
เฮ้ย คนทุนหล่อเยอะขนาดนี้เลยเหรอวะ หน้าตาก็ดี แต่ก็ใช้วิธีสกปรกหากินกับคนแบบนี้เลยเหรอวะ ไม่ได้ละ คุณต้องทำอะไรสักอย่างละ ไม่งั้นคนจะโดนหลอกเยอะกว่านี้อีก
ทำงานแค่ไม่กี่ชั่วโมงได้เงินเยอะขนาดนี้เลยเหรอ วันนี้ไปปาร์ตี้กับเพื่อนดีกว่า พี่คะช่วยทำบุญทำทานให้คนพิการหน่อยนะคะ
น้อง เป็นไรเหรอครับ ถึงได้มาขอทาน
เมื่อหลายปีก่อนหนูไปช่วยคนแก่ที่กำลังจะถูกรถชน แต่ว่าหนูดันพลาดถูกชนเองสภาพหนูก็เลยเป็นแบบนี้ค่ะพี่
อ๋อ น่าสงสารจังเลยเนาะ เป็นขอทานเนี่ย มันได้เงินเยอะจริงๆเลยเนาะ คุณหยุดเล่นละครได้ละลุก
โอ๊ยพี่จะทำอะไรหนูเจ็บนะปล่อยหนู โอ๊ย
นี่คุณหยุดเดี๋ยวนี้นะฉันได้ถ่ายคลิปคุณไว้ละ ทำไมคุณต้องรังแกน้องเขาด้วยอ่ะที่เขาเป็นแบบเนี้ยสภาพจิตใจเขาก็แย่อยู่แล้วคุณจะรังแกเขาอีกคุณนี่มันนิสัยแย่จริงๆเลย
พี่คะช่วยหนูด้วยนะคะ
เลิกเล่นละครตบตาคนได้ละ อย่าใช้ความน่าสงสารมาหากินกับคนอื่นเลย คุณไม่รู้เหรอ ทำแบบนี้มันบาป
เฮ้ยคุณนี่มันจะมากเกินไปแล้วนะถ้าคุณไม่ช่วยเขาอ่ะคุณก็อย่ารังแกเขาสิ ถ้าคุณไม่หยุดรังแกเขานะฉันจะเอาคลิปคุณไปประจาน
โอเค ผมไม่อยากจะทะเลาะกับคุณ คอยดูแล้วกัน นี่ เป็นกระเป๋าของคุณใช่ไหม
ไม่ใช่นะคะนี่ไม่ใช่กระเป๋าหนูค่ะ
ได้ยังจะมาปักแขนอีก แล้วเนี่ย โทรศัพท์ของใคร
นี่คุณพอได้แล้ว ถึงจะใช่หรือไม่ใช่อ่ะคุณก็ไม่มีสิทธิ์มาทำร้ายเขาแบบนี้ ทำไมอ่ะเป็นขอทานแล้วมีโทรศัพท์ไม่ได้หรือไง
ได้ งั้นคุณดูนี่ละกัน เป็นไง ชัดเจนไหม
นี่น้อง ทำไมต้องทำแบบนี้ด้วยอ่ะ มือเท้าก็มีครบ ทำไมไม่ไปหาอาชีพที่สุจริตทำฮะ เออคุณคะ ฉันต้องขอโทษด้วยนะคะ ฉันว่าคุณเอาคลิปเนี้ยไปลงโซเชียลเลยค่ะ จะได้เตือนภัยคนอื่นด้วย เพราะสมัยเนี้ยคนที่เขาอยากทำบุญช่วยเหลือคนอื่นน่ะ มีเยอะ เขาจะได้ระวังเจอคนแบบนี้ค่ะ
หนูขอโทษนะคะพี่ ต่อไปนี้หนูจะไม่ทำอีกแล้ว หนูสัญญาเลย พี่อย่าโพสต์คลิปลงเลยนะคะ
ได้ ครั้งนี้ถือว่าจะให้โอกาสคุณแล้วกัน แต่ถ้าครั้งหน้า ผมยังเจอคุณไปทำแบบนี้กับใครแล้วก็คุณเตรียมตัวดังได้เลย แล้วคุณจะไม่มีที่ยืนบนสังคมนี้ต่อไป
ได้ค่ะพี่ หนูไม่ทำอีกแล้วค่ะ ขอบคุณพี่มากนะคะ
เออ แล้วเงินนั้นน่ะเอามาให้หมด
นี่ค่ะพี่
เงินเนี้ยผมขอเอาไปทำบุญกับคนที่พิการจริงๆแล้วกัน จะไปไหนก็ไป ไปได้แล้วไป
เออคุณคะ ฉันต้องขอโทษคุณจริงๆนะคะ ที่เมื่อกี้พูดจาไม่ดีกับคุณค่ะ
อ๋อ ไม่เป็นไรหรอกครับ